โดดแล้วครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมครับโจแกนเดอร์ฟิชชิ่งนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปนานครับ ก็กลับมา ตกปลากัน นี้ผมก็มาอยู่แถวหนองจอกนะครับ หายหน้าหายตากันไปหลายเดือนครับ กว่าจะมีเวลาว่างมาตกปลาครับ ก็วันนี้ผมจะไปตกกระพงบุฟเฟ่นะครับ บ่อบึงบึงเตยบึงเตยครับฝากกดติดตามนะครับโจแกนเดอร์ฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ่อครับว่าวันนี้ผมจะรอดหรือไม่รอด แต่ผม หายไปนานก็น่าจะ แห้วเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปติดตามชมครับที่บ่อครับ เจอกันครับ ไปครับลุย อ่าตอนนี้ผมก็มาอยู่บ่อบึงเตยแล้วนะครับ หนองจอกนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ ข้างหลังผมนี่ทุ่งนาหมดเลยนะครับ นี่บ่อครับ นี่เราจะตกกันบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าคันกันก่อนนะครับ สวัสดีครับนานา
ครับสวัสดีครับผม
นะครับ อันนี้น้าเป็นเจ้าของบ่อบึงเตย
อ๋อผมเป็นน้องชายครับนี่เจ้าของบ่ออยู่ที่นี่ครับผม
อ่า อ่าอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เตย
อ่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะ
เนี่ย
นี่ครับนี่
เนี่ยอ่า
บ่อบึงเตยนะคือลูกสาวค่ะ
ครับผม อ่า
อ๋อ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันต้นใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมมัน
ใช่ค่ะ
อ่าค่าคัน
ต้น ห้าร้อยบาทครับผม
ห้าร้อยจ้ะ
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมจ่ายค่าคันก่อนเลยห้าร้อยบาท
ครับผม
ค่ะ ทั้งบ่อขนส่งปลาเองอะค่ะ
อ๋อ โอเคครับ นี่ครับ ปลานิลเบอร์แปด
อ๋อคือ
ชื่อ
ก็
รบกวนชื่อคุณอะไรนะ
ชื่อ
ชื่อโจครับ
คุณโจ
ครับ ก็ถ้าใครจะมาก็ติดตามทางเพจบึงเตยได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลงทิ้งเพจไว้ใน ช่องผมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับอ่าปลาที่นี่ลงกี่ตัวครับลงยังไง
อ่า
อ๋อ ลงเป็นกิโล
เป็นกิโลครับผมหนึ่งร้อยกิโลครับผม
หนึ่งร้อย
วัน
นะ
กิโล
นี้ได้ปลาเท่าไหร่
สำหรับอาทิตย์นี้ลงไปหนึ่งร้อยกิโลก็ได้ปลามา
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ตัวครับผม
โอ
ไซส์
อ่าไซส์ก็โลกว่าครับผม
เคครับ
หนึ่งจุดสอง
โอ
หนึ่งจุดสามค่ะ
ครับผมสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ
โอเคครับ ขอบ
อ่าเพราะว่า
มีปลาทั้งบ่อ
อ่าบางครั้งอ่าปลา ก็ได้สลับกันแบบว่า เก้าขีดมั่งบางอาทิตย์นะฮะแล้วก็โลกว่ามั่งอะไรนะฮะอย่างนี้นะฮะ
แล้วถ้าต้นไปแล้วเนี่ย วันซิงไปแล้วแล้วเกิดเก็บตกยังไง
เก็บตก
อ๋อส่วนเก็บตกวันแรกก็วันจันทร์นะฮะ
โอ้
ค่าคันก็ soft ลงมาเหลือสองร้อยห้าสิบบาทครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผม
นะฮะ อ่าเริ่มตกก็แปดโมงถึงหกโมงเย็นครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ในช่องผมครับขอบพระคุณครับนะ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว จ่ายค่าคันเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาหาที่จุดตกนะครับ แต่ผมดูในไลฟ์สดเขาจะขึ้นตรงกลางหันเยอะครับแต่ เดี๋ยวผมมาเซตอุปกรณ์ก่อนครับ วันนี้เตรียมมาสองชุดครับคัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ มาอยู่จุดที่จะตีแล้วนะครับ นี่ครับผมมาจากฝั่งนู้นนะครับมาสู้แดดเลยครับแดดร้อนมาก ก็เดี๋ยวอุปกรณ์ผมก็วันนี้เตรียมมาสองชุดครับ ชุดแรกก็ วันนี้เอาแต่สปรินต์มานะครับ เบสไม่ได้เอามา แล้วก็ ชุดเก่งครับ ชิมาโน่ เบอร์พัน Stardust เอส เค นะครับประกบคู่กับคาริโต เวท หกสิบสี่นะครับ จริงๆมันต้องมีคันน้ำเช้าเวทสักสิบยี่สิบหรือว่าสิบ แปดสิบหกสิบสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับ แต่เช้าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเดือดครับผมเลยไม่ได้เตรียมมา แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งชุดเก็บนะครับอันนี้จะเป็นคัน ริโตสามแปดนะครับ ประกบคู่กับรอกชิมาโน่ แนนซี่ครับ เบอร์สองพัน ซี สองพัน เอส ครับ อันนี้จะเป็นรอก spool ตื้นครับ นี่จะเป็นเก็บเก็บ เป็นคันเก็บนะครับตีเหยื่อเล็กๆพวกกาแลนพวก กระดี อุปกรณ์ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากเหยื่อก็ เหยื่อเก่าๆที่เก็บอยู่ใน กล่องนี่แหละครับ นี้ก็ได้โอกาสเอามาใช้ครับเดี๋ยวผมเปิดหัวด้วยห้ากรัมเลยครับปลายางห้ากรัม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ผมจะรอดหรือไม่ครับ เดี๋ยวนี้ผมตั้งเป้าไว้เลยนะสองตัว แล้วพอเลย โอเคครับเดี๋ยวฝากกดติดตาม Jo Grander Fishing นะครับแดดร้อนมาก ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็ ทางบ่อเขาจะเปิดเพลงชาตินะครับ จบเพลงชาติเราก็ใส่กันยับเลย <laughs> ชุดนี้ครับ หมายแรก ไปแล้วครับ ฝั่งเราโดนแล้วหนึ่งตัว สองแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ กัดใกล้ๆครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะพอ สนิทเงียบ เห็นไหมน้ำช้าผมไม่ดึง ติดหอยเฉย นิดนึง ยกหน่อย ฝั่งฝั่งผมเดือดครับ แต่ผมไม่เดือดนะครับ กอหลบปลาเป็นไงอะ โคตรเหนือ โดดแล้วครับ โดดแล้วครับ บอกแล้วต้องโดน เป็นไง บอกแล้วว่าผมต้องโดน แตกแรก โดน แต้มที่สอง นานๆทีออก <laughs> ออกบ่อยไม่ค่อยโดนไอสัตว์ต้องนานๆทีออก แต้มที่สองนะครับ มาดูกัน เตรียมชุดน้ำเช้าไว้สามชุด แล้วเดือดอยู่ประมาณห้านาที โดยประมาณ สำหรับปลาร้อยโลแปดสิบกว่าตัว ตีไม้นี้อีกไม้หนึ่งเดี๋ยวเราไปเก็บปลากัน น้ำเช้าก็ได้มาสอง ก็ยังชั่วหน่อย เดี๋ยวมาเรามาไล่เก็บกัน
ดูบางอิมอยู่เนี่ย ไปลงไปจับปลาแล้ว บอกกูหรือบอกบางอิม บางอิมไม่ได้เมากูเมาแน่เขาไม่รับหรอก
ไปเลย
กระบะสีขาว เอาเอาของลงมายังยังยังมีมีร่มอยู่ข้างหลังอะไร กระชังด้วย กระชังด้วยเออ คันท้ายสุดเลยอ่ะ เออ อยู่ประตูอ่ะ
เก็บปลาก่อน สองแต้มนี่ครับ ผลประกอบการ ไซโล โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตามดูต่อครับ เริ่มเงียบแล้ว เล่นเหยื่อพลาสติกดีกว่า มาเคาะกันหน่อย ตัวนี้เยินเลย มาเคาะกันดู เคาะสักชั่วโมงนึง ไม่กัดก็ย้ายฝั่ง ไม่ไหวแล้วร้อน ร้อน เดือด ไม่ใช่ปลานะ แดดอะเดือด <laughs> กี่แต้มแล้วครับนะ หรอ ไปยืนฝั่งไหนมา โหฝั่งนี้เขาเดือดกันตบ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  ผม ผมไปเฉียวเฉียวได้มาสองตัว เสเปะ ครับ พอไหม ตอนนี้เราก็ย้ายฝั่งแล้วนะครับ เงียบมากทั้งบ่อเลย ก็เดี๋ยวเรามาไล่ชุดเล็กๆกัน ชุดงานเก็บ เนี่ยดิโตะสามแปดนะ สาย ศูนย์จุดหก ช็อกหน้าก็ ยี่สิบ ปอนด์ ขอเหยื่อเล็กๆ นี้หัว หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ดูกัน ไม่ไหวฝั่งนู้นแดดร้อน น้าก็เกิดเลยครับ เผื่อปลามันจะมาหลบแดดเหมือนเรามั่ง <laughs> ร้อนจริงๆ คาแลนไม่เอาเดี๋ยวยกก็ดีว่ะ กัดเหรอครับ ลองยกก็ดีดูนะ หลังจากกินข้าว ก็เดี๋ยวมา เปลี่ยนเป็นพวกการแลนพวกเหยื่อเล็กๆดูครับ พงบุฟเฟ่ก็แบบนี้แหละครับ เช้า ถ้าจั่วได้ก็ ถือว่าโอกาสไม่แห้วสูง แต่ถ้าเช้าจั่วไม่ได้ก็ ปลาบ่ายมันจะหายากหน่อยครับ แต่ก็มีขึ้นนะครับ กลางบ่อขึ้น ผมก็เกือบขึ้นนะ แต่มัน ติดหมิ่นปากสะบัดหลุดเฉยเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาใหม่ หาไม่ยากหรอกปลา อยู่ในบ่อนี่แหละ ขึ้นอีกแล้วครับ กลางบ่อ ก็ยังมีขึ้นอยู่ เรื่อยๆนะครับ กระพงบุฟเฟ่วันนี้นะครับ ผมก็ตามเก็บไม่เจอเลยนะครับ ก็ได้ตอนเช้าไปสองตัวนะครับ ก็ อย่างนี้แหละครับ ลำบาก อากาศร้อน แต่ก็สู้มาทั้งวันแล้ว วันนี้ขยี้มาทั้งวันแล้ว ก็เต็มที่ครับ ตามเป้าสองตัววันนี้ ก็เดี๋ยวฝากกดติดตาม Jo Grander Fishing ด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมจะไปตกปลาอะไร เดี๋ยวติดตามชมเลยนะครับ รอชมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูปลาผมก่อนครับ เดี๋ยวดูไซส์ปลากัน นี่นะครับ สองแต้ม ไซส์โลสองโลโลสองโลสามแหละครับ นี่ ปลาแข็งแรงมากเลยครับ นี่ ไซส์สองตัว ก็เดี๋ยว เจอกันทริปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ Jo Grander Fishing ทริปต่อไปเราจะไปตกปลาอะไรกันดี โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน